大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับฟ้าเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าเหล่าซือจะมาสอนในรายวิชาภาษาจีน ในบทที่ 11 นะคะ บทที่ 11 นะคะ จะเป็นเรื่องของซีกวาเจินเถียนซีกวาเจินเถียนซีกวาแตงโมนะคะ เจิน จริงๆ เถียน หวานค่ะซีกวาเจินเถียน แตงโมหวานจริงๆค่ะ ค่ะ ในบทนี้นะคะ ก็จะเรียนเรื่องพยัญชนะก่อนนะคะ พยัญชนะตัวแรกก็คือตัว ch หรือในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าชื่อ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ชื่อ ชื่อ และคำศัพท์ที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้นะคะ ออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ แปลว่ากินค่ะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะชื่อ ตัวอย่างคำศัพท์ที่เราซื้อยกมาให้นะคะ ออกเสียงว่าเชอ เชอแปลว่ารถนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพยัญชนะตัว Q นะคะ ซึ่งในภาษาจีนเราจะไม่ออกเสียงว่า Q นะคะ เราจะออกเสียงว่าชี ชี และตัวอย่างคำศัพท์ที่เราซื้อนำมาให้นะคะ จะออกเสียงว่าชี ชี 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ค่ะ ชีนั่นเองค่ะ ชี ตัวอย่างคำศัพท์ที่เราซื้อนำมาให้นะคะฉิง ฉิง แปลว่าเชิญหรือว่ากรุณานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้คำแรกนะคะเซียงเจียว เซียงเจียว กล้วย ซีกวา ซีกวา แตงโม ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิ้ล ซานจู ซานจู มังคุด จีจือ จีจือ ส้ม มู่กวา มู่กวา มะละกอ ห่าวชื่อ ห่าวชื่อ อร่อย เถียน เถียน หวาน 酸酸甜甜酸酸甜甜 เปรี้ยวๆหวานๆ 真真 จริงๆ หรือว่ามากนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มเรียน语法一นะคะ语法一หรือว่าไวยากรณ์ที่1นะคะ ไวยากรณ์แรกของบทนี้นะคะ A ถามว่า จุดจุดจุด好吃吗ช่องว่างที่ให้เติมนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ B ตอบว่า好吃แปลว่าอร่อยนะคะ ค่ะเรามายกตัวอย่าง语法一กันนะคะ เมื่อ A ถามว่า香蕉好吃吗香蕉好吃吗กล้วยอร่อยไหม B ตอบว่า好吃好吃แปลว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าถ้า B จะบอกว่าไม่อร่อย B ต้องพูดว่าอะไรนะคะ ค่ะ B ต้องพูดว่า不好吃不好吃不แปลว่าไม่นะคะ好吃แปลว่าอร่อย不好吃ไม่อร่อยค่ะ ต่อไปนะคะ语法二นะคะ หรือว่าไวยากรณ์ตัวที่2ของบทนี้นะคะ A จุดจุดจุด甜不甜 B จุดจุดจุด真甜ช่องว่างที่เขาให้มาให้เราเติมคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น西瓜甜不甜西瓜甜不甜แตงโมหวานไหม B ตอบว่า西瓜真甜西瓜真甜แตงโมหวานจริงๆ แต่ถ้า B อยากจะตอบว่าแตงโมไม่หวาน B ต้องพูดว่า西瓜不甜西瓜不甜แตงโมไม่หวานนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะ เกี่ยวกับคำว่าหวาน เปรี้ยว เปรี้ยว หวานหวาน หรือว่าพยัญชนะแต่ละตัวออกเสียงว่ายังไงนะคะ ค่ะ หากเด็กๆมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาสอบถามเหล่าซื้อได้นะคะ ค่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย